สวัสดีครับคุณซ่อมรถ shop ครับวันนี้พามาชมนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ สายถักหุ้มสายชาร์จนะครับ สายถัก สายชาร์จแต่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เอานำสายถักนะครับ มาร้อยเข้ากับที่สายชาร์จได้เลยนะครับ ร้อยให้จนสุดเลยครับผม หลังจากร้อยสายถักเสร็จแล้วนะครับ ก็นำท่อหดกาวนะครับ มาใส่ได้เลยนะครับ ใส่ไปหนึ่งฝั่งก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงสายถักนะครับ ให้ชนกับหัวของสายชาร์จเลยนะครับผม แล้วก็นำนะครับท่อหดกาวนะครับ ใส่เข้าสวมเข้ากับหัวนะครับ ผมแนะนำนะครับ เอาให้มันเลยขอบขึ้นมานิดๆนะครับ เวลาเราเป่าลมร้อนแล้วก็มันจะรัดเข้ากับ หัวพอดีนะครับ แล้วก็ใช้ไดร์ร้อนเป่าได้เลยครับผม นี่นะครับหลังจากใช้ไดร์ร้อนเป่าแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับ แล้วก็ นำอีกฝั่งนะครับ อันนี้ต้องเอาออกก่อนนะครับ ผมใส่ผิดครับผม เราต้องใส่ตัว โลโก้เข้าไปก่อนนะครับ ใส่ท่อใสเข้าไปก่อนนะครับผม ท่อใส แล้วก็ใส่ตัวป้ายโลโก้ไปนะครับ ของลูกค้านะครับ ผมจะให้ไป2ชุดนะครับ ใส่หัวท้ายได้เลยครับ แต่อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับผมใส่แค่หัวนะครับ แล้วก็หันให้เราอ่านได้นะครับ แล้วก็ใส่ท่อหดกาวเข้าไปได้เลยครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ จัดสายให้มาตรงถึงบ่านะครับ สำหรับคำตรงโลโก้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ในตะกร้านะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นชื่อของลูกค้าได้ครับผม แล้วก็เลือกความยาวได้ครับ ต้องการความยาวสายถักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราก็รูดสายนะครับ ให้จนมาชนกับบาร์ ดึงสายให้มาชนกับบาร์ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับนำท่อหดกาวนะครับ มาสวมครับผม ดึงให้เลย บ่ามาสักนิดนะครับ แล้วก็ใช้ไดร์ร้อนเป่าเหมือนเดิมครับผม นี่นะครับ หลังจากเราใช้ไดร์ร้อนเป่าเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขอบของท่อหดกาวนะครับ ก็จะเสมอกับขอบบนพอดีนะครับ แล้วก็นำ ตัวโลโก้นะครับ มา ใช้ไดร์ร้อนเป่าเหมือนกันครับผม โลโก้ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกคำได้นะครับ เมื่อเราใช้ไดร์ร้อนเป่า ตัว mark โลโก้เสร็จแล้วนะครับ ก็นำท่อหดใสนะครับ มาใช้ไดร์ร้อนเป่าทับอีกทีนะครับ และก็จะเป็นการ เสร็จเลยครับสำหรับการหุ้ม สายชาร์จนะครับ ด้วยสายถักนะครับ เป่ากับไดร์ร้อนจน ท่อใสรัดกับสายถักพอดีนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับวิธีการ ติดตั้งนะครับ สายถักหุ้มสายชาร์จนะครับ นี่ครับงานก็จะได้มาประมาณนี้เลยนะครับ ของพี่ๆนะครับ จะได้ท่อสีเหลืองนะครับ ไป2ชิ้นนะครับ สามารถใส่หัวท้ายได้เลย ตัวนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน ก็เลยใช้แค่ตัวเดียวนะครับ งานก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ พี่ๆคนไหนสนใจสินค้านะครับ สามารถกดดูที่ตะกร้าสีเหลืองด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ หรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมก่อนก็ได้ครับผม สวัสดีครับ